เอ้ยได้อีกผักแล้ว ดูเอาเพื่อนเพื่อนหญ้าหวานหญ้าหวานของเรา อวบอวบ อวบอวบ หักเลยบัดทีนี้หักหัก หญ้าหวาน อวบอวบสวยสวยๆนี่เล็กอยู่เอาไว้ก่อน เล็ก ต้นเล็กๆเยอะเลย อวบอวบมีอีกไหม หาสิคะ โอ้นี่ก็ยังเล็กอยู่ นี่ก็ยังเล็กอยู่ ไม่อวบไม่อึม ไม่อวบไม่อุ้มนี่ก็ไม่อวบไม่อึม ต้นอวบอวบ ไปต่อไปต่อ มีไม่อวบอวบโอ้ นี่อวบไหม เออ นี่ก็ยังไม่อวบ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน มีเยอะมีเยอะ เยอะแยะ ดูไปเรื่อยๆ เออ หาไปเรื่อยๆ มีไหมต้นอวบอวบอู้ตรงนี้เยอะเลย ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว ฮะ อันนี้ก็ นี่ก็อวบอยู่นะ อวบไหม แต่ต้นนี้อวบกว่าเนี่ย ว้าว ว้าว หวานจวบ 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 หักเอาเลย ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บเอ้ยอันนี้เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน มีเยอะเรียกได้ หญ้าหวานโอ้ ดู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  โป๊ะโอ้ โอ้ ดู หญ้าหวานหญ้าหวาน โอ้ นี่ก็ สุดยอด สุดยอด อันนี้ยังเล็กอยู่ ไว้ก่อน เอาต้นนี้ ปั๊ว ปั๊วปั๊วปั๊วหักปั๊วปั๊ว อือหือ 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 เยอะมากเลย เยอะมาก เยอะมาก เยอะมากเลย โอ้ตรงนี้เยอะจริง ๆ เลย ว้าวว้าว โอ้ เป็นกอเป็นกอเลย โอ้ย นี่อีก โอ้ โอ้ เอาต้นไหนดี เยอะมากเลย สวยๆ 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 โอ้ โป๊ะ โปเชะ โปเชะ หญ้าหวานนะคะ ไม่ใช่กระเทียมนะคะ โอ้ ยังไม่สูง ต้นนั้นเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน โอ้ ต้นนี้ อือหือ อือหือ ทางนี้ ทางนี้ โอ้ เยอะมากเลยตรงนี้ โอ้โห สุดยอด โอ้ ปีที่แล้วหายากหาเย็น ปีนี้เจอที่ใหม่แล้ว โอ้โห หญ้าหวาน หญ้าหวานนะคะ หญ้าหวานนะคะ ไม่ใช่กระเทียมนะคะ ฮะ ต้นอวบๆ เลย ฮะ ฮะ โอ้ ดูต้นนี้เลย ฮะ โอ้ ผัดน้ำมันหอย ลวกจิ้ม น้ำพริก หรือไม่ก็ส้มตำ สุดยอด โอ้โห โอ้ โอ้โห หักเอา หักเอา โอ้ เยอะมากเลย โอ้โห ตรงนี้เยอะจริงๆ เลย โอ้โห เหยียบ นัว ที่เดียวนะคะ ที่เดียว โอ้ นี่ยังมีอีก อวบๆ โอ้โห โอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน นี่แหละ ไม่อวบ เดี๋ยวเรียกเอาเถอะ อวบอวบ นี่ก็ไม่เอา เอาตัวนี้ ตัวนี้นะคะ โอ้โห ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ โอ้ นี่ล่ะ เอาตัวนี้ โอ้ โอ้โห เยอะมากเลยตรงนี้ โอ้โห นู่นอีก เดินหลายชั่วโมงแล้วนะเนี่ย เดินเก็บมาเรื่อยๆ โอ้ นี่อีก อุ้ย ตรงนี้เอาไว้ก่อน เยอะเรียกได้ ก้อนนี้ดีกว่า ใหญ่ด้วย หักโป๊ะ นั่น โอ้โห ตรงนี้เยอะ เยอะเยอะ โอ้ เยอะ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  โอ้ เยอะมาก เห็นไหมคะ เห็นไหม โอ้ จั๊ว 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 ชั่ว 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 ชั่วเลย ชั่ว ชั่ว ชั่วเลย โอ้โห เยอะ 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 เป็นไงคะ ชอบไหมคะ ชอบไหม ใบแก่ออก เห็นไหม ใบแก่ออก สวยมากเลย โอ้โห ถ่ายตามมือเดียวนะคะ แดดส่อง วันนี้อากาศดีนะคะ แดดดี ออกมาเดิน ออกมาเดินชมวิว ออกกำลังกาย ตามประสาคนไทยอยู่ไกลบ้าน หาอยู่หากิน ช่วยประหยัดเงินด้วย ผักป่า ผักตามธรรมชาติ กิน หวาน อร่อย เป็นไงคะ โอ้โห วันนี้ได้ผักกินละ ผักครั้งแรกของปีนะคะ วันนี้ก็วันที่ 28 2564 นะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ ทุกคนชอบก็กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับคลิปน้องใหม่ ไม่เคยทำ ขอให้เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ